ในโลกอนาคต ผู้คนได้ถูกจับตัวมาขังไว้ในห้องที่ว่างเปล่า พวกเขาต้องไลฟ์สด เพื่อนำยอดไลค์ยอดแชร์ที่ได้มาแลกกับอาหารและสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิต แชร์ ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายคนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาในห้องอันว่างเปล่า ชายคนนั้นไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ชายคนนั้นพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่เป็นผล หน้าจอซึ่งอยู่กลางห้องถูกเปิดขึ้นมา พร้อมกับข้อความที่เขียนว่าแชร์ ชายคนนั้นพยายามป้อนคำสั่งอื่นๆลงไป แต่มันกลับไม่เป็นผล เขาไม่มีทางอื่นนอกจากตอบตกลง การไลฟ์สดได้เริ่มต้นขึ้น ชายคนนั้นพยายามถามคำถาม เขาจำได้แค่ว่าตัวเองอยู่บ้านกับหมาของเขา ชายหนุ่มเริ่มที่จะหิวน้ำ เขาพยายามที่จะป้อนคำสั่ง มีข้อความขึ้นมา เขาต้องใช้ห้าเครดิตในการซื้อน้ำ ชายหนุ่มไม่เข้าใจเลย ว่าเขาจะเอาเครดิตมาจากไหน เขามองไปเห็นตัวเลขผู้ชมที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าตัวเองต้องทำยังไงต่อไป ชายหนุ่มได้แต่นอนร้องไห้โอดโอยขอความช่วยเหลือ จู่ๆ ตัวเลขผู้ชมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าคน เขาได้รับเงิน donate เข้ามา สิบหก เครดิต มันเพียงพอแค่สำหรับการซื้ออาหารหมา ชายหนุ่มจำใจต้องแลกมันมาเพื่อไม่ให้หิวตาย กลิ่นของอาหารหมามันแย่ออกมากๆ เขาเริ่มนั่งและกินมันเหมือนกับหมา พร้อมกับเห่าไปด้วย ผู้ชมและยอด donate ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น หลังเขาทำแบบนั้น เขาใช้มันในการแลกเสื้อผ้ามาใส่ แต่โชคร้ายที่มันดันเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง ชายหนุ่มเริ่มที่จะร้องไห้คร่ำครวญ เขาไม่รู้ว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็จำเป็นรวบรวมสติและตามน้ำไปก่อนเพื่อความอยู่รอด ชายหนุ่มเริ่มเต้น ตีลังกา และ entertain ผู้ชมในทุกทางที่ทำได้ เขาได้เงินมามากพอที่จะแลกเสื้อผ้าดีๆ และเตียงเป่าลมมาได้ในที่สุด ชายหนุ่มยังคงทำแบบเดิมต่อไป เขานำเงินที่ได้จากการ entertain ผู้คนมาแลกข้าวของที่จำเป็น ผู้ชมที่มากขึ้นก็หมายถึงเงินที่มากขึ้นเช่นเดียวกัน เขานำเครดิตที่ได้มาแลกกับอาหาร และเหล้าดีๆมาดื่มฉลอง ความเมาทำให้ชายหนุ่มเกิดอารมณ์เสีย และทุบหน้าจอด้วยขวดไปอย่างรุนแรง การไลฟ์สดได้หยุดลง ชายหนุ่มพยายามขอโทษ และบอกว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีก ทุกอย่างยังคงเงียบ ชายหนุ่มพยายามร้องขอความเมตตา เขาทำได้แค่นอนรออยู่บนพื้น จนกว่าทุกอย่างจะจบลง แต่ว่าตอนนั้นเอง จู่ๆ ระบบก็เปิดตัวขึ้นมาอีกครั้ง มีหน้าจอของชายแก่คนหนึ่งถูกเปิดขึ้นมา เขาเริ่มอธิบายว่าที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เหมือนคือความผิดพลาดของระบบ ชายแก่ใช้ช่องว่างนั้น ในการแก้ไขระบบจนทำให้ติดต่อกับห้องอื่นๆได้ มันไม่ได้มีแค่ตัวเอกของเราที่ถูกจับมาขังเพื่อไลฟ์สด ชายแก่เชื่อว่าพวกเขาถูกใครบางคนลักพาตัวมาที่นี่ เพื่อบังคับให้ทำงานนี้ ทั้งสองคุยกันถึงเรื่องที่พวกเขารู้ จู่ๆชายแก่ก็เริ่มที่จะไออย่างรุนแรงการติดต่อของพวกเขาเกิดหลุดไปชายหนุ่มพยายามที่จะป้อนเลขห้องเพื่อติดต่อไปหาชายแก่แต่หน้าจอของห้องอื่นกลับถูกเปิดขึ้นมามันมีทั้งชายที่กำลังสอนทำอาหารคนที่กำลังสอนทำผมและหญิงสาวที่กำลังสอนโยคะความสวยของเธอมันดึงดูดความสนใจของชายคนนั้นอยู่นานเขาตั้งสติและติดต่อกลับไปหาชายแก่ได้ในที่สุดชายแก่หาเงินได้โดยการถ่ายทอดสดประสบการณ์เฉียดตายเพราะโรคร้ายที่เขาเป็นชายหนุ่มยังคงหาเงินด้วยการโชว์สิ่งที่เขาทำได้ต่อไปชายแก่ขอให้เขาซื้ออาหารให้หลังทำตามที่ขอชายแก่ก็เล่าเรื่องที่รู้ให้เป็นการตอบแทนทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างพยายามหาคำตอบว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่บางก็คิดว่าคงเป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาวบางก็คิดว่าทั้งหมดที่นี่คือความฝันและพวกเขากำลังถูกทดสอบชายแก่เชื่อว่าบางคนที่นี่อาจมีโอกาสได้ออกไปแล้วแต่เลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อตัวเขาเคยแต่งงานกับดาราสาวที่ใครๆก็ได้แต่ฝันชื่อเสียงเงินเป็นสิ่งที่มีแล้วยากที่จะพ้นชายหนุ่มเปิดไปดูช่องของหญิงสาวที่กำลังสอนโยคะเขาคอมเมนต์ชมและ donate เงินให้เธอเช้าวันต่อมาชายคนนั้นนำเงินที่ได้มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้กับตัวเองชายแก่บอกกับเขาถ้าเขากำลังคิดว่าตัวเองทำดีแล้วเขาก็ต้องยิ่งทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปเพราะถึงมันจะดีแค่ไหนสุดท้ายผู้ชมก็จะเริ่มเบื่อกับสิ่งเดิมๆจนเลิกสนใจสิ่งที่ต้องทำอยู่ตลอดคือการหาคอนเทนต์ใหม่ๆเพื่อดึงดูดผู้คนผู้ชมที่มากเท่ากับเงินที่มากหลักการทั้งหมดมันมีแค่นั้นชายหนุ่มเริ่มที่จะลองอะไรใหม่ๆเขาเริ่มเล่าเรื่องตลกสอนออกกำลังกายทำอาหารร้องเพลงและโชว์มายากลคนดูหน้าใหม่เริ่มที่จะเข้ามามากขึ้นเขานำเงินที่ได้มา donate ให้สาวโยคะและซื้อยาให้ชายแก่จู่ๆคำสั่งที่พิมพ์ไปก็เกิดข้อผิดพลาดมันเชื่อมต่อไปยังห้องของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังอาบน้ำเธอโกรธและด่าชายคนนั้นไปอย่างรุนแรงเพราะนึกว่าเขาเป็นคนที่ลักพาตัวเธอมาชายหนุ่มพยายามอธิบายว่าเขาเองก็ถูกจับมาขังที่นี่เหมือนกันเธอคนนั้นถามว่าเขาอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วมันน่าจะต้องมีคนที่พยายามหนีไปจากที่นี่อยู่บ้างชายหนุ่มบอกถึงตอนที่เขาพยายามทุบหน้าจอด้วยขวดคนที่จับพวกเขามาดูจะไม่ชอบเอามากๆหญิงสาวบอกว่าพวกเขาต้องพยายามหาจุดอ่อนของระบบและทันทีที่ชายหนุ่มพูดเรื่องการหลบหนีเครดิตที่เขามีจำนวนหนึ่งก็ได้ถูกยึดไปในทันทีมันคือการลงโทษจากระบบหญิงสาวบอกว่าเธอไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเรื่องทั้งหมดนี้ถ้าคนพวกนั้นอยากลงโทษพวกเขาทำไมถึงไม่พาทุกคนไปปล่อยทิ้งไว้ให้ตายกลางทะเลทรายแทนที่จะทำแบบนี้ชายแก่บอกว่าคำถามที่สำคัญกว่าคือทำไมถึงต้องเป็นพวกเขาชายหนุ่มบอกว่าเขารู้แค่ว่าตัวเองไม่ใช่คนที่สำคัญอะไรแต่ที่นี่ทำให้เขาได้มีโอกาสใช้ชีวิตในแบบที่ดีกว่าที่เคยเป็นชายหนุ่มใช้ถุงเท้ามาทำเป็นหุ่นมือเพื่อ entertain คนดูมันดึงดูดคนดูและเงิน donate เข้ามาอย่างมหาศาลเขานำเงินมาซื้อม่านกั้นห้องน้ำให้กับหญิงสาวแต่นั่นกลับทำให้เธอโกรธมากเธอต้องการที่จะอยู่ด้วยตัวเองไม่ใช่ให้ผู้ชายคนไหนมาดูแลวันต่อมาชายหนุ่มเริ่มที่จะสอนคนดูวาดรูปแต่ด้วยความที่เขาวาดรูปไม่เป็นแถมไม่มีแบบเขาเลยเล่นตลกไปเพื่อ entertain คนดูแทนผู้คนชอบมันมากชายหนุ่มนำเครดิตที่ได้มามาซื้อของเข้าห้องวันหนึ่งหญิงสาวเกิดทนไม่ไหวขึ้นมาเธอบอกว่าพวกเขาควรที่จะสร้างการปฏิวัติขึ้นมาชายหนุ่มไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าชีวิตของเขามันดีและสบายขึ้นมากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ทันใดนั้นเองจู่ๆชายแก่ก็เริ่มไออย่างหนักเขามีอาการชักจนทำให้ล้มลงมาติดอยู่ที่หน้าจอ ชายหนุ่มพยายามขอความช่วยเหลือจากผู้ชม หญิงสาวเริ่มป้อนคำสั่งเผื่อว่าจะช่วย แต่มันกลับทำให้ห้องของชายแก่ถูกเผาจนไม่เหลือซาก ทั้งสองคนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับช็อกจนทำอะไรไม่ถูกไปหลายวัน ชายหนุ่มพยายามบอกหญิงสาวว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอ เขาใช้หุ่นมือเพื่อทำให้เธอดีขึ้น ทั้งสองใช้เครดิตซื้อเหล้ามาดื่มเพื่อย้อมใจ พวกเขาสนุกอยู่ได้พักหนึ่ง แต่ภาพของชายแก่ก็กลับเข้ามาในหัวของทั้งสอง ชายหนุ่มเริ่มเห็นด้วยกับหญิงสาว พวกเขาอาจต้องทำบางอย่าง และใช้ความร่วมมือจากทุกคนเพื่อให้หลุดไปจากที่นี่ ชายหนุ่มเริ่มไลฟ์สด และบอกเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคนดู บางครั้ง ระบบจะเกิดข้อผิดพลาดจนต้องรีเซ็ต นั่นอาจเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาสามารถที่จะทำบางอย่างได้ ตอนนั้นเอง สาวโยคะก็ได้เข้ามาร่วมในการสนทนา เธอชอบชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เธอสามารถทำทุกสิ่งที่อยากทำและมีทุกสิ่งที่อยากมี มีคนที่สนับสนุนแนวคิดของการออกไปจากที่นี่อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มากนัก สาวโยคะติดต่อเข้ามาอีกครั้ง เธอบอกว่าความลับของความสำเร็จของเธอ คือการทำให้คนดูมีความสุข หลังการติดต่อกับหลายคนที่ติดอยู่ที่นี่ หญิงสาวก็พบว่ามีหลายคนที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ บางคนสามารถที่จะควบคุมระบบระบายอากาศ บางคนสามารถที่จะขยับกำแพงได้ด้วยซ้ำหญิงสาวเริ่มตัดผมของตัวเองเพื่อหลอกล่อระบบ พวกเขาจะสร้างแผนผังของที่นี่ขึ้นมา และช่วยเหลือกันในการหลบหนี เธอกับสาวโยคะเริ่มที่จะโต้เถียงกัน ชายหนุ่มพูดขึ้นมาว่าถ้าการปฏิวัตินี้มันไม่ได้ผล เขาจะไม่เหลือแม้กระทั่งผู้ชมและเครดิตที่ใช้ในการมีชีวิต ชายหนุ่มเริ่มไลฟ์สด และให้คนดูโหวตว่ามีกี่คนที่กำลังดูพวกเขา การโหวตนั้นทำให้ผู้ชมกว่าร้อยล้านเข้ามาดูไลฟ์ของเขา เขากลายมาเป็นคนแรกของระบบที่ทำยอดเข้าชมสูงสุดได้มากขนาดนี้ สาวโยคะโกรธมากที่ชายหนุ่มแซงหน้าเธอไป เธอบอกให้เขาหยุดสิ่งที่เขาทำลงซะ ในทางกลับกัน หญิงสาวกลับบอกให้ชายหนุ่มทำสิ่งที่เขาทำต่อไป บางทีเขาอาจทำให้ระบบพังลง จนทำให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ได้ ตอนนั้นเอง จู่ๆห้องของหญิงสาวก็เริ่มร้อนขึ้น ห้องของสาวโยคะเองก็เริ่มมีน้ำไหลลงมาจนท่วม ชายหนุ่มทำได้แค่ดูทั้งสองคนค่อยๆถูกจัดการไปต่อหน้า ท่ามกลางโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ในที่สุดประตูสู่โลกภายนอกก็ได้เปิดออก แต่แทนที่จะรีบออกไป ชายหนุ่มกลับวิ่งไปหาผู้ชม และบอกว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาทำไม่ได้ถ้าไม่ร่วมมือกัน เขากลายมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่มีผู้ชมหลายล้าน ประตูทางออกได้ปิดลง แต่ชายหนุ่มกลับไม่ได้สนใจและยิ้มให้กับผู้ชมต่อไป นี่คือหนังที่สร้างขึ้นมาเพื่อเสียดสีโลกออนไลน์ในปัจจุบัน โลกภายนอกในหนังเรื่องนี้ เปรียบเทียบได้กับงานและชีวิตจริงที่พวกเขาเคยเป็นแรกๆทุกสิ่งก็อาจยากจนพวกเขาอยากจะล้มเลิก และกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แต่เมื่อลองอะไรใหม่ๆจนหาทางของตัวเองเจอแล้ว โลกภายนอกก็อาจจำเป็นน้อยลงสำหรับพวกเขา อุปสรรคสำคัญคือการดีพอไม่ดีพอเสมอไป สิ่งที่คิดว่าดีแล้ว การรักษามาตรฐานก็เป็นได้แค่เพียงการรักษาฐานคนดูไม่ให้หายไป โลกออนไลน์สำหรับบางคน เปรียบเสมือนห้องขังในหนังเรื่องนี้ บางคนต้องกดดันตัวเอง เพื่อให้สร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิมออกมาในทุกครั้ง เพื่อรักษายอดคนดูไปพร้อมๆ กับการเรียกคนดูหน้าใหม่ และเมื่อถึงจุดๆนั้น ชีวิตออนไลน์ก็จะกลายมาเป็นชีวิตของพวกเขาไปโดยไม่รู้ตัว นั่นเหมือนกับชายหนุ่มในเรื่องที่มีโอกาสได้ออกไปแล้ว แต่กลับเลือกที่จะอยู่ต่อ และนี่ก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดของแชร์ครับ